สวัสดีครับทุกท่าน เป็นยังไงบ้างฮะ ตอนนี้ก็ Digimon Story Time Stranger หลังจากที่ขายออกมาเนี่ย แฟนๆ Digimon หลายๆ คนน่าจะ enjoy กับภาคนี้อยู่พอสมควรนะ เพราะผมมองว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคอยู่ มันอาจจะไม่ได้ดีเวอร์วัง แต่ว่าเป็นก้าวพัฒนาที่มาถูกทางแล้วนะ กับระบบตัวเกมที่มันพัฒนาขึ้นมา แต่ก็เพราะว่าไอ้เรื่องนี้อีกแหละฮะ น่าจะมีอีกหลายคนที่แบบว่าไม่ค่อย get เกี่ยวกับระบบในภาคนี้สักเท่าไหร่ที่มันแบบลุ่มลึกมากขึ้นมากนะฮะ ผมก็เลยที่จะมาทำการอธิบายให้ทุกคนเนี่ย แล้วก็หลายๆคนที่แบบอยากจะเข้าถึงเกมนี้ได้เข้าใจง่ายขึ้นปะเราไปรับฟังกันเลยดีกว่า โดยรวมนะฮะ ระบบของภาคนี้ก็คือมันเป็นการพัฒนามาจากภาค Cyber Sleuth แล้วก็เอาของเก่าที่มันควรจะเอามาเนี่ยมาใส่ในภาคนี้ก็คือระบบของ Draw and Dust นะฮะ หรือก็คือไอ้ระบบ stat ที่จะเพิ่มเติมเป็นโบนัส หลังจากที่ทำการวิวัฒนาการหรือว่ากลับร่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่มันก็จะยังมีความต่างแล้วก็มีอะไรต่างๆที่ส่วนอื่นที่พัฒนาขึ้นมาอีก เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเป็นส่วนๆกันแล้วกันนะฮะ โอเค ถือว่าเป็นความรู้ไว้จะได้แบบสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยจะได้เล่นได้ง่ายหน่อยนะฮะ เพราะว่าระบบ stat เนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะสำคัญมาก โอเค เรามาเริ่มจากไอ้ attribute ก่อนนะฮะ หรือถ้าจะให้ผมเรียกก็คือชนิดของดิจิมอน ถ้าหากว่าเป็นภาคก่อนหน้านะฮะ มันจะมีแค่หลักๆ 3 อันเลย ก็คือหลักๆแค่ 3 ก็คือวัคซีน Data แล้วก็ไวรัสนะฮะ ซึ่งมันจะมีการแพ้แล้วก็ชนะทางกัน วัคซีนเนี่ยจะชนะไวรัสนะฮะ ส่วนไวรัสเนี่ยมันก็จะชนะ Data ส่วน Data มันก็จะชนะวัคซีน คือภาคก่อนมันจะตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยก็คือมี 3 ชนิด แล้วก็แต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะแพ้แล้วก็ชนะทางกัน แต่ในภาคนี้นะฮะมันจะมีเพิ่มเข้ามาอีกก็คือฟรีไอ้ variable แล้วก็ unknown แล้วก็รวมถึง no data นะฮะ ไอ้4อันที่เพิ่มเข้ามาเนี้ยไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เพราะว่า 4 อันเนี้ยมันไม่มีการชนะหรือว่าแพ้ทางอะไร ก็ถือซะว่าเป็นพวกไอ้เขาเรียกว่ากลางๆนะฮะ ไม่มีทางชนะหรือว่าไม่มีทางแพ้อะไรเลย มันก็จะอธิบายในเรื่องตรงนี้ให้เห็นชัดเจนอยู่นะว่าเห็นไหมก็คือวัคซีนนะ ชนะไวรัสนะ ส่วนไวรัสเนี่ยก็จะชนะ Data Data ชนะวัคซีน ส่วนไอ้4หนอนั่นน่ะไม่เกี่ยวนะฮะ ก็คือไม่มีการแพ้ทางหรือว่าชนะอะไรเลยเนาะ โอเค แต่มันยังไม่จบนะฮะ ในเกมนี้นอกเหนือจากการแพ้ทางเรื่องชนิดแล้วเนี่ย มันก็จะมีการแพ้ทางเรื่องธาตุด้วยนะฮะ ในเกมนี้มันจะมีธาตุไฟ น้ำแข็ง พืช น้ำ ไฟฟ้า เหล็ก ลม ดิน แสง ความมืด แล้วก็นูน นูนถือว่าเป็นการโจมตีไร้ธาตุไปเลยก็ได้ฮะ ก็ทีนี้ให้ดูไอ้ตรงสัญลักษณ์นั่นทั้งหมด 5 สัญลักษณ์นะฮะ ถ้าเป็นวงกลม 2 ชั้นก็คือความเสียหายที่เราได้รับเนี่ยจะเป็น 2 เท่านะฮะ ส่วนวงกลมวงเดียวก็คือ 1.5 เท่า เป็นขีดเส้นๆ ก็คือไม่มีผลอะไรนะฮะ สามเหลี่ยมก็คือเราจะได้รับ damage 0.5 หรือก็คือครึ่งเดียว หรือว่ากากบาทไม่ได้รับ damage เลย ทีนี้มาดูที่ดิจิมอนที่เรามีนะฮะ มาดูซิว่าไอ้ดิจิมอนของเราเนี่ยมัน มีอะไรยังไงทุกคนเห็นใช่ไหมฮะตรงทั้งไอ้ attribute resistance แล้วก็ elemental resistance จะเห็นนะฮะว่าโอเมกามอนเนี่ยเป็นวัคซีนใช่ไหมแน่นอนวัคซีนเนี่ยก็คือมันย่อมชนะไวรัสอยู่แล้วแต่พอโดนการโจมตีของ Data มันเป็นวงกลมนะฮะก็คือ 1.5 เท่าแต่ไปดูที่ Element ด้วย สำหรับเรื่อง Element นะฮะ โอเมกามอนเนี่ยจะโดนธาตุไฟน้ำแข็งแล้วก็ธาตุเหล็กเนี่ย 1.5 ก็คือไม่ใช่ 1.5 0.5 ก็คือจะโดนแค่ครึ่งเดียวนะฮะแต่ถ้าหากว่าโดนธาตุดินแล้วก็ลมเนี่ยจะเป็น 1.5 เท่า ทีนี้ไปดูทางของไอ ซูซานโอมอนของผมบ้างเห็นนะครับว่าจุดต่างก็คือเรื่องธาตุเท่านั้นเพราะว่าไอเรื่อง attribute หรือว่าชนิดเนี่ยมันเป็นชนิดวัคซีนเหมือนกัน ทีนี้มาดูไอ้ Platinum Numemon ของผมจะเห็นนะฮะว่าเป็นไวรัสใช่ไหมก็จะต้องโดน ชนิดวัคซีนเล่นงาน 1.5 แต่ก็จะโดนพวก Data เหลือ 0.5 แต่ดูตรง resistance ไอ้ Platinum Numemon ของผมเนี่ยจะไม่รับการจู่โจมธาตุไฟฟ้าเลยคือธาตุไฟฟ้าเนี่ยจะเข้าศูนย์ damage มันเป็นกากบาทนะฮะอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ 2 ที่ทุกคนต้องใส่ใจนั่นก็คือนอกเหนือจากชนิดแล้วใช่ก็จะเป็นกับเรื่องธาตุแต่ทั้งหมดนี้นะฮะมันก็เป็นพื้นฐานที่ในภาคก่อนเนี่ยมันก็มีพอมีบอกอยู่แต่มันยังไม่จบภาคนี้มันยังมีค่า traits หรือว่าลักษณะไอ้ค่าลักษณะเนี่ยผมให้เป็นเผ่านะฮะผมจะขอเรียกว่านี่คือเผ่าภาคนี้มีเผ่าบอกชัดเจนนะฮะแต่ละดิจิมอนเนี่ยก็จะมีเผ่าซึ่งเผ่าพวกนี้นะฮะ มันจะเป็นเหมือนกับจุดอ่อนไม่มีข้อดีนะฮะผมบอกไว้ก่อนว่าเผ่าเนี่ยเป็นจุดอ่อนซึ่งถ้าหากว่าการโจมตีบางอย่างเนี่ยมันโดนเผ่าที่ชนะใช่ไหม damage ก็จะบวกอีก 1.5 เท่า ไปดูวันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะ เห็นไหมมันลึกขึ้นนะถ้าเทียบกับภาคก่อนโอเมกามอนเนี่ยเป็นเผ่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ฮะ ส่วนซูซานโนโอมอนเนี่ยเป็น deity เป็นเหมือนกับพวกเทพอะไรเงี้ยส่วนพาทินัมนูเมมอนของผมเนี่ยเป็น mutant พวกกลายพันธุ์ส่วนฟอรามอนอะไรเงี้ยเป็นพวกพืชพวกผักฮะ vegetation เห็นใช่ไหมฮะ ทีนี้บางการจู่โจมอย่างเช่นถ้าอามาโนะฮาบาคิริของซูซานโนโอมอนเนี่ยนะฮะจะเห็นนะฮะว่ามันเป็นการจู่โจมธาตุแสงนะฮะแล้วก็ damage จะเพิ่มขึ้นถ้าหากว่าจู่โจมใส่ ศัตรูที่มีเผ่าเป็นมังกร ถ้าหากว่าเจอชนิดมังกร damage ก็จะ 1.5 หรือไอยาคุซะโนอิคาซึจิอันนี้ถ้าหากว่าเจอ เผ่าปีศาจนะฮะพวก demon ก็จะแรงขึ้นอีก 1.5 เท่าแล้วก็จู่โจมโดยพื้นฐานก็เป็นไฟฟ้าสมมุตินะฮะ ถ้าหากว่าซูซานโนโอมอนเนี่ยเจอดิจิมอนที่แพ้ทั้งไฟฟ้า เป็นเผ่าปีศาจแถมยังเป็นชนิดไวรัสด้วย เห็นไหม damage เนี่ยก็คือมันจะ 4 5 6 เท่าได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้น ระบบแพ้ทางอะไรต่างๆในเกมนี้มันจะไม่ได้ไปในทางเดียวนะผมบอกเลยมันเป็นหลายๆทางมากหรือถ้าหากว่ามันเกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่าซูซานโนโอมอนของผมเนี่ยไปเจอชนิด Data ที่แพ้ทางใช่ไหมก็คือ ตัดไว้เลยว่าเราโดน damage แน่นอนอยู่แล้วเราแพ้ทาง Data ใช่ไหมเราโดนแรงขึ้นแต่ว่า ถ้าหากว่าเราจะโจมตีอีกฝ่ายเนี่ยแล้วเรามีท่าที่ชนะทางแบบท่าชนะทางหรือว่าไอ้เรื่องเผ่าเนี่ยเราก็ชนะ แต่เราแพ้แค่เรื่องของไอ้ attribute หรือก็คือแพ้แค่ในเรื่องของชนิด มันก็จะแบบหักลบกันใหม่อีก เห็นไหมผมบอกแล้วว่าในภาคนี้มันไม่ได้ชนะทางกันแบบตรงๆไปตรงมานะ มันยังสามารถที่จะชนะในทางอื่นได้อยู่ ผมก็เลยคิดว่าระบบของภาคนี้เนี่ยมันลึกขึ้นนะฮะ อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแค่ไอการต่อสู้เท่านั้นนะ ยังไม่จบนะทีนี้ อันนี้ผมว่าก็สำคัญมาก นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ใช่ฮะไอพวกระบบ stat นะ เอาง่ายๆเลยภาคนี้มันจะมีหลักๆก็คือพลังโจมตีป้องกัน พลังโจมตีเวท พลังป้องกันเวท ความไวแล้วก็crit rate รวมถึงไอเรื่องพลังชีวิตแล้วก็เรื่องของไอตัว mana อะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ มันเป็น stat ที่ไม่ได้เข้าใจอะไรยากหรอกฮะ Attack ก็คือ ATK อ่ะจะเป็นตัวระบุว่าเราจะสามารถสร้าง damage กายภาพได้แรงเท่าไหร่ Defense อันนี้ก็จะเป็นตัวป้องกัน damage กายภาพนะฮะ Int ก็คือพลังโจมตีเวท SPI ก็คือการป้องกันเวท Speed ก็คือความไวว่าเราจะได้ turn ก่อนหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้ายิ่งไวก็ยิ่งดีเราจะได้ turn ก่อน แล้วก็มีcrit rate อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ไอของพวกนั้นน่ะทุกคนจะมีคำถามต่อมาก็คือไอ stat พวกเนี้ยเราจะทำยังไงให้มันสูงขึ้นใช่ไหมฮะ เพราะว่าในเกมเนี้ย stat สูงสุดทุกค่าเนี่ยมันจะอยู่ที่ 9,999 เนาะ เราก็จะมาในหน้าของ training นะฮะ มันจะมีเรื่องบุคลิกด้วย แต่ว่าบุคลิกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปพูดตอนท้าย เรามาพูดถึงเรื่อง stat ก่อนนะฮะ อันนี้สำคัญมากเลยนะ อ่ะโอเค stat นะฮะสำคัญมากๆ ทุกคนต้องจำอันนี้ไว้เพราะว่าถ้าจะเล่นจบไม่จบมันก็ขึ้นอยู่กับไอ้ค่านี้นี่แหละ โอเคนะฮะ การที่จะทำให้ stat เต็ม 9,999 ได้ทุกคนจะต้องสังเกตหลายจุดอยู่ แต่ว่า 2 จุดที่ผมอยากให้ทุกคนสังเกตก่อนก็คือค่า Talent นะฮะ Talent กับ Bond เห็นไหมฮะ ไอ้ตรงข้างล่างตรง EXP อ่ะ Talent เนี่ย อันนั้นนั่นแหละ คือตัวระบุว่าเลเวลสูงสุดของดิจิมอนเราเนี่ย มันจะไปได้แค่ไหน ในช่วงต้น สมมุตินะฮะ อย่างฟอร์รามอนเนี่ย ทุกคนสังเกตใช่ไหมฮะว่าค่า talent ของฟอร์รามอนของผมเนี่ย คือ 51 51 ดังนั้นเลเวลตันมันก็จะตันแค่ 51 นะฮะ ก่อนอื่นเลยค่านี้ถ้าหากว่าเราอยากจะปั๊มให้มันขยายขึ้นวิธีง่ายมาก ง่ายมากนะฮะ เราต้อง convert ดิจิมอนตัวอื่นมาให้กิน สมมติว่าเดี๋ยวผมจะ convert ไอ้วอสมอนมานะ การที่เราจะ convert อะไรได้ก็คือเราจะต้องต่อสู้แล้วก็เจอดิจิมอนตัวนั้นบ่อยๆ แล้วเราก็จะสามารถนำมา convert ได้ โอเค ผม convert มาตัวหนึ่งเนาะ แล้วผมก็จะทำการโหลด enhancements ให้ฟอร์รามอนเนี่ยกินเอาวอสมอนเข้าไป เดี๋ยวทีนี้เราจะดูที่ค่า talent กันนะฮะ กด synthesize เข้าไป เห็นไหม ทีนี้เลเวลสูงสุดเพิ่มเป็น 52 ค่า talent เพิ่มเป็น 52 แล้วก็เราจะได้ค่าประสบการณ์แล้วก็อะไรต่างๆ นิดนึงด้วย นี่คือการเพิ่มค่า talent ที่ไวที่สุดนะฮะ คือจริงๆ เราไม่จำเป็นต้องใช้วิธีนี้ก็ได้ เราสามารถที่จะให้ดิจิมอนของเราเนี่ยสู้ก็คือไปสู้แบบตามปกติเนี่ยแหละ มันก็จะเพิ่มค่า talent เหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าอยากใช้มันเพิ่มไวๆ ก็คือจับกินไปเลย อันนี้ง่ายกว่านะฮะ นี่จะเป็นตัวที่เพิ่ม level cap ให้ถึง 99 ได้ โอเค เคลียร์เรื่อง level cap ไปแล้วนะฮะ เข้าใจเนาะ ต่อไปค่านี้สำคัญมาก นั่นก็คือค่า bond หรือว่าค่าความสัมพันธ์ ทุกคนเห็นใช่ไหมฮะว่า bond เนี่ย ไอของฟอร์ลามอนของผมมันเต็มร้อยแล้ว อันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นค่าที่แบบถ้าหากว่าไม่เต็มร้อยเนี่ยเราจะไม่เก่งเลยนะฮะ ถามว่ามันสำคัญยังไง มาอ่านตรงนี้กัน มาอ่านตรงนี้กัน มาอ่านตรงนี้กันเลย โอเค ค่า bond นะฮะ มันจะเป็นตัวกำหนด เกี่ยวกับการตอนที่เราวิวัฒนาการหรือว่าวิวัฒนาการย้อนกลับ แล้วเราจะได้ stat โบนัส ใช่ฮะ สมมุติว่าหากเราไม่มีค่า bond หรือว่าสายสัมพันธ์เลย เราจะไม่ได้ stat โบนัสเลยฮะ ก็คือวิวัฒนาการไปก็งั้นแหละ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ทีนี้ stat โบนัสเนี่ยมันคืออะไรแล้วเราจะรู้ได้ยังไง อ่ะ กลับมาดูตรงนี้ เห็นตรงวงเล็บใช่ไหมฮะ ไอตรงวงเล็บสีน้ำเงินข้างหลัง stat น่ะ 5,319 ตรง Attack Defense ก็คือ 3,580 นั่นแหละฮะ คือโบนัส stat ที่ได้จากการวิวัฒนาการหรือว่าวิวัฒนาการย้อนกลับ เกมนี้มันจะมีระบบตรงที่ว่าทุกครั้งที่เราวิวัฒนาการหรือว่าวิวัฒนาการย้อนกลับนะฮะ 10% นะฮะ 10% ของ stat ที่เพิ่มขึ้นมาจากการ level up แล้วก็การฝึกในฟาร์มเนี่ย 10% นะฮะ มันจะตามไปด้วยหลังจากที่เราวิวัฒนาการหรือว่าวิวัฒนาการย้อนกลับ ดังนั้นก็คือเทคนิคการฝึกพื้นฐานง่ายๆเลยก็คือเราพยายามฝึกให้เลเวล 99 หรือว่ามากสุดตามที่เราจะพอใจนะฮะ แล้วเราก็ทำการวิวัฒนาการหรือว่าวิวัฒนาการย้อนกลับ stat 10% ที่เราได้มาเนี่ยทั้งหมดมันก็จะตามไปด้วย แล้วที่มันจะได้มาเท่าไหร่เนี่ยมันจะมีบอกอยู่ฮะตรงวงเล็บนั่นแหละ นี่คือการฝึกพื้นฐานนะฮะ แต่ทีนี้ก็คือ ภาคนี้ค่า bond เนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดที่ว่าเราทำแบบนั้นได้กี่ครั้งฮะ ใช่ ถ้าหากว่าไม่มีค่า bond เลย มันจะไม่ขึ้นเลยฮะ เดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ สมมุตินะ อย่างตอนนี้ก็คือไอ้กาบูมอนเนี่ยเนาะ bond เป็น0ใช่ไหม stat ไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยใช่ไหม มันวิวัฒนาการได้อยู่หรอกเดี๋ยวผมวิวัฒนาการให้เนาะ โอเค สมมุติว่าวิวัฒนาการมาเป็นไอ้สไตล์ดรามอนนะฮะ เห็นไหม มันก็ วิวัฒนาการเฉยๆอะแต่ว่ามันไม่มี stat โบนัสอะไรตามมาเลยสักอย่างใช่ไหมฮะ อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าหากว่าผมจะปั๊ม stat ให้ด้วยนะ เพราะว่าปกติมันบอกว่ามันจะเอา 10% ของ stat ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมาให้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะวิวัฒนาการย้อนกลับ หรือว่าวิวัฒนาการไปหน้าอะไรอย่างเงี้ย stat มันต้องเพิ่มเว้ย ลองดูนะ เห็นไหมศูนย์นะฮะศูนย์กลับกันมันต้องมีค่า bond ก่อน ซึ่งการเพิ่มค่า bond เนี่ยง่ายมากเลยนะฮะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมซื้อของแป๊บ ตอนนี้เราอยู่ที่โลก in between อยู่มันง่ายอยู่ฮะ โอเค อ๋อที่นี่ไม่ขายพวกอาหารเนาะ โอเคไม่เป็นไร ไม่ต้องการเยอะ ก็ ให้มาหากับมิเล แล้วก็เข้าไปยังดิจิฟาร์มนะฮะ โอเค เอาดิจิมอนที่เราต้องการเนี่ยใส่ยัดเข้าไปฮะเอาเป็น เอาอากูมอนก็ได้อะใส่เข้าไปฮะ ทีนี้ ในฟาร์มเนี่ยเราสามารถที่จะฝึกนะฮะเอาค่า stat ก็ได้ซึ่งไอ้พวกของฝึกเนี้ยเราต้องไปสร้างเอาก่อนนะฮะมันจะมีบอกอยู่ตอนที่เราเล่นเนื้อเรื่องอันนี้ทุกคนไม่ต้องไปคิดมากแต่ว่ากว่าจะสร้างได้หมดพวกนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรโอเค ก็ให้ดิจิมอนตัวไหนที่เราแบบคิดว่าจะเพิ่มค่าบอลนะฮะกินเข้าไปผมว่าอากูมอนเนี่ยมันต้องชอบเนื้อ ถ้าชอบก็จะเป็นอย่างนี้ ตรวจดู stat นะฮะ จะเห็นนะฮะว่าค่าบอลตัวนี้ขึ้นมาเป็น 1% ใช่ไหมโอเค เอาสัก 4% นี่แหละฮะเดี๋ยวผมจะพาไปซื้ออาหารอยู่มันมีที่ซื้อ ในโลกมนุษย์ก็มีถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าปกติผมจะซื้อในโลกดิจิมอน ก็ให้มันกินเข้าไป โอเค 4% พอนะฮะแล้วผมก็จะเอาออกมา ทีนี้เราลองมา ปั๊มเลเวลให้นะฮะ เอาให้ตันไปเลยแล้วลองวิวัฒนาการดู ดูซิว่าคราวนี้ไอ้ตรงโบนัสนั่นมันจะตามมาหรือเปล่า 10% นะฮะเอาเป็นอะไรก็ได้อะเอาเป็นไอ้คอดามอนก็ได้ คอดามอนนะฮะ เห็นไหมฮะ จะเห็นนะฮะว่า มันมีวงเล็บเพิ่มขึ้นมาทุก stat ใช่ไหมนิดนึง20 14 17 12 14 46 22ใช่ไหม get แล้วใช่ไหมฮะ นี่แหละคือความสำคัญของค่าบอล ซึ่งเราจะทำอย่างนี้กี่รอบมันขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ 100% ก็เท่ากับ100รอบ 4% เราก็ทำแบบนี้ได้4รอบ ซึ่งถ้าหากว่าจะทำให้คุ้มอ่ะต่อรอบก็คือเราจะเป็นต้องเลเวล99ซึ่งการจะเลเวล99แน่นอนค่า talent ของเรามันก็ต้องเต็ม get นะฮะนี่คือการฝึกพื้นฐานทีนี้เรื่อง stat ทุกคนคงจะเคลียร์แล้วนะ แต่ผมว่าเดี๋ยวผมขอแนะนำอะไรอีกนิดนึงก่อนแล้วกันก็คือการฝึกในฟาร์ม อันนี้ก็คือแบบพื้นฐานเนี่ยก็คือการฝึกด้วยการแบบใช้เลเวลซึ่งการจะเพิ่มเลเวลก็คือมันทำได้หลากหลายอ่ะถ้าหากว่ามีฟาร์มพิเศษของผมที่ซื้อมาจาก DLC ก็คือไปฟาร์มเอาตัวปั๊มเลเวลเลยก็ได้หรือถ้าหากว่า เราเล่นแบบไม่ได้แบบซื้อ DLC อ่ะวิธีที่ง่ายเลยก็คือการสแกน นั่นแหละฮะใช่การสแกนดิจิมอนของศัตรูอ่ะเนี่ยแล้วเราก็ convert คือสู้บ่อยๆแล้ว convert ออกมาให้ดิจิมอนที่เราต้องการน่ะกินเอาวิธีนี้ก็ได้นะฮะวิธีนี้ก็ได้แต่วิธีนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่า เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฮะไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็โอเคอยู่ กับอีกวิธีคือใช้ฟาร์มเหมือนเมื่อกี้นะฮะใช้ฟาร์มเหมือนเมื่อกี้ เลย ใช้ฟาร์ม อ่ะทีนี้ฮะก็เอาคอดามอนเนี่ยยัดกลับเข้าไป อ่ะโอเคทีนี้ การ training นะฮะ จะ boost stat นะฮะตามที่เราต้องการอย่างเช่นเนี่ย set A Sauna เพิ่ม HP SP Attack Defense Int SPI แล้วก็ Speed นะฮะก็คือเรามีครบตอนนี้ อยากได้ค่าอะไรก็ฝึกอันนั้น สมมุติว่าตอนนี้อ่ะผมต้องการพลังโจมตีกายภาพเนาะตอนนี้เรามี 710 นะ ก็ฝึกอันนี้นะฮะ ซึ่งตามปกติเนี่ยทุกคนเห็นทางขวาใช่ไหมฮะว่าเราต้องใช้เวลาตั้ง 15 นาทีกว่ามันจะฝึกเสร็จ ซึ่ง 15 นาทีเนี่ยก็คือเวลาจริงนะฮะแต่เราสามารถ Quick Complete ได้โดยการใช้เงิน10,000นะฮะ10,000มันก็จะเสร็จเลย ก็จะเห็นนะฮะว่าค่า Attack เนี่ยจะเพิ่มจาก 710 เป็น 747 แล้วก็นิสัยจะมุ่งหน้าไปยังทาง Valor ทีนี้ผมมีอะไรต้องอธิบายก่อนนะฮะ การฝึกในฟาร์มเนี่ยมันส่งผลต่อ personality นะฮะ มันส่งผลต่อนิสัยของดิจิมอน แต่ข้อดีก็คือในฟาร์มเนี่ยเราสามารถ control นิสัยได้ตามใจต้องการ แล้วก็ stat ที่เพิ่มขึ้นด้วยการฝึกนี้เนี่ยนะฮะ มันจะไม่ไปลงที่โบนัสนะฮะ มันจะไปลงที่แบบค่าหลักเลย หลังจากที่วิวัฒนาการเนี่ยมันจะค่อยตามไปที่หลังเป็น 10%นั่นแหละที่เอาไปนับนะฮะ ก็คือมันจะไม่ลงเป็นค่าโบนัสเลย ต้องเข้าใจก่อนนะฮะสำหรับการฝึกในฟาร์มเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูค่า personality นี่คือสิ่งถัดไปที่ผมอยากจะพูดละ โอเค ไอค่า personality เนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่า สำคัญอีกแล้ว <laughs> สำคัญมากด้วย อันเนี้ยมันจะเป็นตัวกำหนดเลยนะฮะว่าค่าไหนของดิจิมอนเราเนี่ยจะเติบโตได้ไว อีกแล้วใช่ไหมทุกคนก็คิดในใจเฮียระบบเยอะมากเลยว่ะ ถูกต้องผมบอกแล้วว่าระบบภาคเนี้ยมันเยอะมันลึกแต่ก็สนุกมาก อย่างเช่นนิสัยตอนนี้ของคอดามอนของผมเนี่ยจะไปทาง ไอ้ด้านความรู้นะฮะด้านความรู้ ซึ่งอยู่ที่สไลด์หรือว่าแบบเป็นพวกเจ้าเล่ห์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะเห็นนะฮะว่ามันจะมีทั้งหมด 4 นิสัยหลักๆ แต่ 4 นิสัยหลักๆเนี่ยมันก็จะมี 4 นิสัยย่อยด้วย ตอนนี้เราอยู่ทางความรู้ใช่ไหมฮะแต่จะเป็นความรู้ด้านของเจ้าเล่ห์ซึ่งเจ้าเล่ห์เนี่ยจะเป็น หมวดหมู่ที่ 10 หมวดหมู่ที่ 10 อารมณ์ประมาณขี้แกล้งนะฮะขี้แกล้งในหัวใจ อันนี้นั่นจะ มี stat เรื่อง INT กับ HP เติบโตเป็นพิเศษ 2 ค่า get แล้วใช่ไหมฮะ ทีนี้ทุกครั้งที่เราฝึกอะไรเราต้องดูให้ดีนะ เราต้องดูให้ดีนะ เนี่ยเพราะว่าสมมตินะ ตอนนี้นิสัยเราอยู่ที่ sly แล้วตอนนี้ไอตัว indication น่ะไอตัวที่มันระบุว่านิสัยเราอยู่ที่มุมไหนอ่ะมันอยู่ที่ sly ใช่ไหมหากผมฝึกเป็น HP เนี่ยมันจะเอียงมาทางขวา มันจะไปทางมิตรภาพแล้ว แต่ถ้าหากว่าผมฝึก SP มันจะเอียงไปทางซ้าย ก็คือยังอยู่ในหมวดหมู่ของพวกความรู้ฮะแต่ว่าจะไปทางตื่นรู้แทน หรือถ้าหากว่าผมไปทางเซตเพิ่มพลังโจมตี มันจะเอียงขึ้นขวาบน มันก็จะไปโดน reckless ของ Valor เดี๋ยวผมฝึกให้ดูก็ได้ งั้นเอางี้ผมจะไปทาง Valor ไปทาง reckless นะฮะ ก็กด quick ไปเลย วิธีนี้ได้ stat ไวแต่เงินต้องหนานะ เงินต้องหนานะ เห็นไหมเป็น reckless แล้ว พอนิสัยเปลี่ยนนะฮะ มันจะมี skill ติดตัวอันใหม่มาให้เรา skill ก่อนหน้านั้นของเราจะเป็น Magical Wisdom หรือก็คือเป็นการลดค่า cost SP ในการใช้เวทโจมตีลง 10%แต่ทีนี้ถ้าหากว่านิสัยเราเปลี่ยนนะฮะ มันจะกลายเป็น Steadfast ไหม มันจะเป็นการ boost พลังโจมตี เมื่อ HP 90%หรือว่าต่ำกว่า และยิ่ง HP ต่ำลงเท่าไหร่ พลังโจมตีของเราก็จะแรงขึ้นเท่านั้นนะฮะ เห็นไหม มันก็จะได้ไอ้ skill ติดตัวใหม่ด้วยทุกครั้งที่เปลี่ยนนิสัย ก็ให้เปลี่ยนได้ หรือว่าจะไม่เปลี่ยนก็ได้ ทีนี้มาดูนิสัยกันอีกรอบนะฮะ ว่านิสัยของคลอดามอนของผมเนี่ย มันเปลี่ยนไปทางไหนละเห็นไหมมันเป็น reckless ไปแล้ว personality เป็น reckless ส่วน personality skill ก็จะเป็น steadfast ไหมนะฮะ เห็นไหมมันเอียงขึ้นขวาบนจาก sly ไปเป็น reckless มาทางฝั่งของความกล้าหาญนะฮะ ซึ่งนิสัยของความกล้าหาญก็จะยังมีไอ้ กระตือรือร้น ความกล้าบ้าบิ่น แล้วก็ท้าทายนะฮะ ก็คือมี 4 อย่างตอนนี้เราอยู่ที่บ้าบิ่นเนาะ หรือถ้าหากว่าทุกคนอยากจะฝึกให้มันไปลงไปเป็นไอ้พลังแห่งมิตรภาพ ก็คือฝึกลงไปเป็น opportunistic หรือว่า friendly มันก็ได้นะฮะ อย่างเงี้ยนะ ก็คือตอนนี้เราต้องดูก่อนว่าเข็มอยู่ที่ไหน ตอนนี้เข็มเราอยู่ที่ก้นๆของ reckless ทางด้านซ้าย ผมจะฝึกให้มันลง ลงแบบเอียงขวานิดหน่อยก็คือเป็น SP หรือว่า Speed ฝึกไปแล้วกด complete ไปเลย เราก็จะได้ stat speed มาเนาะ โอเค speed เพิ่มเป็น 737 แล้วก็เปลี่ยนจาก reckless เป็น opportunistic นะฮะ พอนิสัยเปลี่ยนเนี่ย มันก็จะมีถามว่าเราจะเอา passive skill หรือว่า personality skill ใหม่ไหม ซึ่งเท่าที่ผมมองเราไม่เอาก็กดไปไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ แต่ถึงเราจะไม่เปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะฮะ สิ่งที่มันเปลี่ยนไปแล้วเลยก็คือนิสัยใช่ไหมล่ะ พอนิสัยมันเปลี่ยนเนี่ยเห็นไหมไอ้สองค่าหลักที่จะเพิ่มขึ้นเยอะเป็นพิเศษ มันก็เปลี่ยนเป็นพลังป้องกันแล้วก็ค่า SPI Get นะฮะ นี่คือการฝึกในฟาร์ม ซึ่งมันได้ stat ตามที่เรา control แล้วก็ได้นิสัยตามที่เรา control ด้วย แต่ถ้าหากว่าอยากจะฝึกรัวๆตังค์ สำคัญมาก ตังค์ต้องหนาช่วงต้นเนี่ย ตอนที่เราจนๆทำอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ ต้องตังค์หนามาก เพราะฉะนั้นวิธีฝึกหลักๆ ก็จะมี 2 วิธีฮะก็คือ เก็บเวลให้มากที่สุดเท่าที่จะไหว แล้วก็วิวัฒนาการเพื่อเอาโบนัส stat หรือก็คือ ฝึกในฟาร์มเอานะฮะฝึกในฟาร์มเอา แต่ถ้าหากว่าจะเลือกวิธีนี้ก็คือทุกคนต้องเข้าใจนะฮะว่าต้องตังหนา ส่วนเรื่องนิสัยเนี่ยอย่างที่ผมบอกปรับตามใจต้องการเลยฮะ ถ้าหากว่าอยากจะได้แบบ personal skill อะไรแบบที่แบบต้องการจริง ๆ ก็ต้องแบบค่อยๆเอียงหาเอา มันมีทั้งหมดประมาณ 16 อันนะฮะ ตามนี้ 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 โอเค นี่คือสิ่งสำคัญหลักๆ ที่ผมอยากจะสื่อนะฮะ แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่าการวิวัฒนาการอะไรบางอย่างเนี่ย มันจำเป็นต้องใช้นิสัยด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ค่า stat มันต้องพอนะฮะ อะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นแบบถ้าหากว่าอยากจะวิวัฒนาการย้อนกลับอย่างเงี้ย นิสัยมันต้องตรงเห็นไหมอย่างถ้าหากว่าจะวิวัฒนาการกลับเป็นทาเนมอนเนี่ย ผมรู้แหละว่าเป็นทาเนมอน แต่ว่าผมวิวัฒนาการย้อนกลับไม่ได้ มันบอกว่าเราจำเป็นต้องมี base personality เป็น sociable เห็นไหมเราย้อนกลับไปไม่ได้ ดังนั้นผมจะต้องเอาฟอร์รามอนเนี่ยไปฝึกให้นิสัยเป็น sociable เดี๋ยวผมฝึกให้ดูก็ได้ ทุกคนรู้วิธีฝึกแล้วแหละ แต่ผมทำให้ดูแบบชัดเจนอีกครั้งน่าจะดีกว่า นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดในตอนนี้ ทุกคนจะได้เล่นเกมนี้อย่างสนุกสนานนะฮะ สนุกแหละ เกมนี้ผมบอกเลยว่าสนุก วางฟอร์รามอนเข้าไป แล้วก็ interact เลยฮะ training ที่เราต้องการไปที่ sociable ใช่ไหมฮะ sociable ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ strategic เอียงขวาก็พอ ก็คือฝึก HP ฝึก HP ก็พอ เอาอีก มันยังไม่ถึงไง ฝึกไปเรื่อยๆ ก็เช็คดูเรื่อยๆฮะ personality skill ใหม่ ก็คือ weak point blitz boost damage ที่สร้างแก่ศัตรู ถ้าหากว่าเราจู่โจมจุดอ่อนของศัตรู โอเค ก็เปลี่ยน personality ไป ตอนนี้น่าจะเป็นแล้วใช่ไหมไหนดูซิ ไอ้ Digimon Detail เป็น sociable แล้ว เห็นอยู่ใช่ไหมฮะ เห็นไหมง่ายไหม ผมว่ามันก็ไม่ยากนะ ไม่ยากไม่ยาก โอเค ตามนี้นะฮะ get แล้วเนาะ เดี๋ยวผมพาไปไอ้ดูวิธีซื้ออาหารปั๊มค่าบอลแล้วก็ซื้อไอ้วิธีหลอมอุปกรณ์แล้วกัน อันนี้มันเป็นแบบที่จริงมันทุกคนต้องเจอแหละ แต่ผมให้เห็นภาพไปเลยมันน่าจะดีกว่า โอเค ทีนี้พอไอ้เงื่อนไขมันตรงใช่ไหมนิสัยเราเป็นไอ้ sociable แล้วก็ย้อนกลับได้ เห็นไหม เป็นทาเนมอน โอเคเนี่ยถ้าอยากจะกลับร่างอีกก็ต้องเปลี่ยนนิสัยเป็น tolerant นะฮะ tolerant อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องของ Agent Skill อันนี้สำคัญมากทุกคนต้องวางแผนตั้งแต่ต้นเลย อย่างที่เห็นนะฮะว่า skill Agent เนี่ยมันจะมีการ boost stat ของดิจิมอนนิสัยหนึ่งช่วงต้นน่ะเราทำได้แค่นิสัยเดียวฮะเราไม่สามารถที่จะไปทำแบบครบทุกนิสัยได้หรอกใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นกล้าหาญความรักมิตรภาพความรู้อะไรอย่างเงี้ยเราจำเป็นต้องเน้นดิจิมอนสายหนึ่งให้เก่งที่สุดก่อนผมแนะนำเลยนะอย่างเช่นแบบผมเอาเป็นแบบแวลเลอร์เงี้ยเน้นโจมตีกายภาพเน้นดิจิมอนนิสัยกล้าหาญอย่างเงี้ยก็อัพ stat โบนัสอะไรต่างๆให้พวกเขาเต็มที่ไปเลยฮะนี่แหละเป็นวิธีแล้ว ถือว่าเป็นอะไรที่แบบสำคัญมากนะฮะเน้นแค่แบบที่เราชอบก่อนนะฮะขอย้ำเน้นแบบที่เราชอบก่อน โอเคสำหรับ จุดซื้อแล้วก็หลอมอุปกรณ์ในการฝึกในฟาร์มก็คือเซนทรัลทาวน์หรือจุดที่เราแบบมา Digital World ครั้งแรกเลยนะฮะ จุดที่เรามา Digital World ครั้งแรกเลยคือจุดนี้แหละฮะ จุดนี้เลยจุดนี้เลย เปิดดู map ได้ เดี๋ยวผมพาวิ่ง Agent Skill นี่สำคัญนะผมแนะนำว่าให้ไปลงสายไหนถ้าหากว่าทุกคนชอบสายกายภาพก็นั่นแหละฮะ Valor แต่ถ้าหากว่าแบบอยากจะเล่นสาย INT สายอะไรก็ลองไปสายความรู้ดูก็ได้ แต่ตอนแรกเรามีแต้มแค่นั้นแหละอ่ะสำหรับ พวกอาหารในฟาร์มเนี่ยดูจากสัญลักษณ์นะฮะจะเป็นรูปต้นไม้ซื้อจากมัชลูมอนเนี่ย ดิจิมีทพวกอะไรเงี้ยอันละ200สามารถที่จะ เอาไปให้ดิจิมอนกินเพื่อเพิ่มค่าบอลได้ซึ่งก็ต้องบอกไปก่อนนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันชอบไม่เหมือนกันเราต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าดิจิมอนตัวไหนชอบทานอะไรนะฮะต้องรู้ให้ได้ก่อน ก็ ชิ้นละ200ใช่ไหม10 point 2,000ก็100 point 20,000ได้เต็มบอล100นะฮะก็ถือว่าไม่มากจนเกินไป นะฮะส่วนการ หลอมเอาพวกไออุปกรณ์ในฟาร์มช่วงต้นเนี่ยก็คืออาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าวัตถุดิบมันหาคงจะไม่ได้ครบทุกชิ้นนะฮะคุยกับซูโดมอนนะฮะเนี่ยมันจะมีไอ้พวก training set มันก็จะบอกอยู่ว่ามันต้องการอะไรอันนี้ก็คือ HP capsule 1 10 ชิ้น Tree Model 3 ชิ้นแล้วก็ Clear Sky Blue Texture อีก 1 ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เนี่ยมันจะมีแบบ เพิ่มธรรมดากับเพิ่มเยอะอะไรเงี้ยซึ่งผมแนะนำว่าเอาแค่เพิ่มธรรมดาก็พอแล้วแหละขอให้แบบมันมีครบทุกเซตก็พอไอ้พวก training set พวกเนี้ยนะฮะ ก็ต้องลองไปหากันดูของเนี่ยมันก็บางอันก็หาง่ายมากซื้อได้เลยแต่บางอันก็ค่อนข้างหายาก ก็ต้องไปหาดูนะฮะก็จะประมาณนี้นี่แหละที่ผมอยากจะสื่อ ขอบคุณมากนะฮะที่อุตส่าห์รับฟังจนกระทั่งจบสำหรับสิ่งที่ควรรู้ใน Digimon Story Time Stranger ของเราขอให้ทุกคนเล่นให้สนุกนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าแต่ว่าตอนนี้สวัสดีครับ